เพิ่งกลับจากการประชุมที่ เมืองฟูเซียนนะครับ คุนหมิง ครับก็เป็นการประชุมสามฝ่าย ระหว่างไทย กัมพูชา จีน จีนก็เป็นเจ้าภาพนะครับ เป็น ผู้จัดการประชุมนะครับ แต่จริงๆแล้วก็เป็นการประชุมระหว่างไทยกับ กัมพูชาครับ ผลการประชุมก็ออกมาใน แถลงข่าวนะครับ คือผมอยากจะย้ำว่าการประชุมครั้งนี้ เรามุ่งที่ที่จะให้การหยุดยิง ที่เราได้ตกลงระหว่างกันเนี่ยนะครับ เป็นการ หยุดยิงที่ยั่งยืน นะครับ แล้วก็ นำไปสู่การสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ ระหว่างกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะดูว่าความสัมพันธ์ระหว่าง ไทยกับกัมพูชาเนี่ยจะเดินหน้ากันต่อไป อย่างไรอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ที่ผมอยากจะเรียนว่าอย่างนี้ครับ คือ ช่วงนี้การหยุดยิงเนี่ยก็เพิ่งตกลงกัน ก็จริงๆก็คือยังมีความเปราะบางอยู่นะครับ เราต้องให้เกิดความยั่งยืน นะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะหลีกเลี่ยงอะไรก็ตามที่จะทำเหตุการณ์ที่ทำให้เป็นการยั่วยุนะครับทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือจะไปบั่นทอนการหยุดยิงนะครับ การยั่วยุเนี่ยก็เช่น การปล่อยโดรนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมาตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ สองก็คือ เรื่องถ้อยแถลงเนี่ยต่างๆเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้อยแถลงระดับผู้นำ นะครับ อย่างที่ นายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตออกมาพูดว่าการหยุดยิง ไม่ใช่หมายความว่าฝ่ายกัมพูชาแพ้เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้นะครับ คือตอนเนี้ย คือ ถ้าตั้งคำถามอย่างเงี้ยเราก็ต้องถามกลับไปว่าใครเป็นฝ่ายขอหยุดยิงนะครับ แต่ผมคิดว่าให้ดีเนี่ยคือเราควรจะก้าวข้ามตรงนั้นไปแล้ว นะครับ มาทำให้การหยุดยิงนั้นมีความยั่งยืน สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันนะครับ ก็ก็อยากจะเรียนให้ ให้พวกเราได้ทราบนะครับ ตรงนี้ครับ
อย่างล่าสุดที่เจอโดรนสองร้อยห้าสิบลำแล้วก็เมื่อวานนี้ทหารไปเก็บทุ่นระเบิดนะคะจะส่งผลกระทบต่อเที่ยวในวันนี้
ก็ก็คืออันนี้เราก็ต้องดูว่าไอ้ทุ่นระเบิดเนี่ยนะครับมันเก่าหรือใหม่นะครับ ก็ต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง ประเด็นหนึ่งที่เราก็คุยกันในการประชุม จี บี ซี ก็คือการมีฮอตไลน์นะครับ เพื่อให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้เราต้องตรวจสอบนะครับ แล้วก็ไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด ข้อเท็จจริงเป็นยังไง เราก็ต้องพูดคุยกันนะครับ เอ่ออีกประเด็นหนึ่งก็ก็มีเรื่องของที่ฝ่ายกัมพูชาเหมือนอยากจะเร่งรัดการประชุม เจ บี ซี ใช่ไหมครับ ที่เกี่ยวกับการปักปันเขตแดนเนี่ย นี่ เจ บี ซี เนี่ย เราก็ต้องดูกันนะครับว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยผลของการประชุม จี บี ซี เนี่ยยังไม่ได้เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีนะครับต้องตรงนั้นก่อนนะครับแล้วก็การประชุม เจ บี ซี เราก็ต้องมาดูกันว่า ในช่วงรัฐบาลรักษาการเนี่ย คือเราต้องขออนุมัติจากรัฐบาลนะครับและข้อตกลงมันก็ต้องผูกพันไปถึงรัฐบาลใหม่ก็ต้องมาดูในแง่ข้อกฎหมายนะครับว่าการประชุม เจ บี ซี เนี่ยจะประชุมได้ ช่วงไหนอย่างไรนะครับก็มันก็มีขั้นตอนอยู่นะครับไม่ใช่ว่าจะสามารถจัดได้โดยทันที ไม่ใช่ว่าเราจะประวิงเวลานะครับแต่มันมีขั้นตอนคือ จี บี ผล จี บี ซี ต้องเข้าสู่การประชุม คณะรัฐมนตรีก่อนหลังจากนั้นจะประชุม เจ บี ซี เราก็ต้องมีความเตรียมพร้อมแล้วเราก็ต้องมีอนัตจากครม.ซึ่งถ้ามันมีประเด็นมันเป็นประเด็นนโยบายซึ่งอาจจะผูกพันกับรัฐบาลใหม่ก็ต้องมาดูกันอีกทีในแง่ข้อกฎหมายนะครับ
ความชัดเจนของการปล่อยตัวเชลยศึกตอนนี้เบื้องต้น กำหนดวัน
ก็
การเลยไหมครับ
ก็คือตามที่เราพูดกันนะครับก็ก็คือเนี่ยครับ <laughs> ที่เราจะปล่อยกัน นะครับเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่อยากจะขอย้ำคือ ช่วงนี้ การหยุดยิงอะไรต่างๆเนี่ยเราอยากจะเดินหน้านะครับอยากจะให้เคารพการหยุดยิงสิ่งที่เราพูดกันไว้เราก็ต้องก็ก็ต้องรักษาคำพูดนะครับแต่ ว่ามันมันมีความเปราะบางอยู่ ควรจะหลีกเลี่ยง การกระทำ เหตุการณ์หรือคำพูดใดๆนะครับที่จะถือว่าทำให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับเป็นการยั่วยุนะครับเราควรจะเดินหน้าไปข้างหน้านะครับครับขอบคุณนะครับ
ท่านรัฐมนตรีครับที่
กระทรวงการต่างประเทศวิธีการทางการทูตยังไงคะในกับกับทางกัมพูชาในตอนนี้ค่ะ
ที่
ครับ
ในเรื่องด้านทางการทูตที่เราจะสามารถคุยกันได้
ก็ ก็เราก็คุยกันได้อยู่แล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ถือว่าทางการทูตก็คุยกันแล้วนะครับมันมีช่องทางนะครับแล้วก็ยิ่งตอนนี้ช่วงถ้าเกิดมันมี เหตุการณ์อะไรเราก็ต้องพูดคุยกันทางฝ่ายทหารก็ก็คุยกันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็พบเรามี ข้อตกลงหยุดยิงนะครับเมื่อหยุดยิง มีความยั่งยืนนะครับเรามีความไว้เนื้อเชื่อใจ เราก็ต้องเดินเราก็ต้องดูกันว่า เราเราจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรนะครับ
รัฐมนตรีครับช่วยช่วยเล่าเบื้องหลังการตัดสินใจเป็นแคนดิเดตนายกหน่อย จากเดิมบอก
ก็ตามที่ท่านนายกพูดนะครับ ก็ก็อย่าให้ผมต้องอธิบายเลย
ทำไมที่ขอขอขอกลับไปเรื่องเดิม
นะครับ
คือหลัง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ยครับกตประเมิ
ฉากทัศน์ยังไงบ้างครับว่าใครควรจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร
ก็เจ็ดสิบสองชั่วโมงก็คือว่าถ้ามันไม่มีเหตุการณ์อะไร นะครับแล้วก็เราก็เดินหน้านะครับในการที่จะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจเช่น หนึ่งนะครับคือไม่ให้เกิดเหตุการณ์ ที่มีเป็นถือว่าเป็นการยั่วยุตามชายแดนนะครับสองเรื่องเก็บ เก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยสำคัญเพราะเออผมลืมบอกไปการประชุม เจ บี ซี จะมีได้ก็ต้องพื้นที่ต้องปลอดภัยด้วยนะครับเพราะมันต้องมีการสำรวจหลักเขตอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องของ ส่วนหนึ่งของที่เรียกว่าสร้างบรรยากาศที่ดีเนี่ยก็คือเรื่องของการที่เราจะเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับ
ก็คือณนาทีนี้ก็คือความสัมพันธ์ยังเปราะบางใช่ไหมสถานการณ์
ก็ไม่ได้หมายความเราคือการหยุดยิงเราต้องยอมรับนะครับว่า มันก็มีความเปราะบาง เราก็ต้องพยายามที่จะยึดมั่นกับที่เราตกลงกันไว้ นะครับทำให้การหยุดยิงนั้นมีความยั่งยืนนะครับ แล้วก็ หลีกเลี่ยงเหตุการณ์การกระทำอะไรก็ตามที่มันจะเป็นการ บั่นทอนนะครับบรรยากาศที่เราได้สร้างขึ้นตอนนี้นะครับ
ท่านคะในเรื่องของการปักปันเขตแดนนะคะในส่วนของทางคุณฮุนเซนเนี่ยเขาอาจจะไม่ยอมรับในส่วนของพื้นที่ที่ทางทหารไทย
รัฐมนตรีครับอยากอยากจะให้สื่อ
เขาปักธงได้ในตรงนี้มันจะเป็นปัญหาหรือยังไงบ้างคะท่าน
ก็คือคืออย่างนี้ครับ ก็บริบทมันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ การประชุม เจ บี ซี เมื่อ ถ้าจะมีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ต้องต้องพิจารณาสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วที่ที่ผมเรียนมันมีขั้นตอน ของมันนะครับแล้วก็แม้กระทั่ง จริงๆแล้ว มันคงจะต้องอาจจะไปถึงรัฐบาลใหม่ที่เราจะประชุมกันได้นะครับ ก็ไม่รู้ท่าทีรัฐบาลใหม่จะเป็นยังไงจะมีการทบทวน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม หรือเปล่านะครับก็ยังไม่มีข้อยุติตรงนี้นะครับ
รัฐมนตรีครับอย่างชาวบ้านที่ชายแดนสระแก้วแล้วก็ใกล้กับปราสาทตาควายยังไม่ค่อยเชื่อมั่นว่ากัมพูชาเนี่ยจะไว้ใจได้อยากให้รัฐมนตรีช่วยสื่อสารให้ความมั่นใจกับชาวบ้านหน่อย
คือ ครับก็ เรามีการหยุดยิงนะครับ การหยุดยิงนั้นก็ถือว่าเพื่อให้เกิดความปลอดภัย นะครับความมั่นคงชายแดนความปลอดภัยกับประชาชน เราก็อยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเคารพการหยุดยิงเขาเขาก็สูญเสียพอสมควร ประชาชนของเขาก็อยากจะกลับสู่พื้นที่เดิมของเขา นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นผลประโยชน์ร่วมกันที่จะทำให้การหยุดยิงเนี่ยที่ตกลงกันเนี่ยเป็นการหยุดยิง ที่ยั่งยืนนะครับแล้วก็ถาวร ส่วนประเด็นปัญหาอื่นเราก็ควรจะพูดคุยกันได้นะครับในฐานะเพื่อนบ้านนะครับ ครับขอบคุณนะครับ
เจ็ดสิบสองชั่วโมงท่านนายกจะมีการแถลงอะไร หรือให้ฝ่ายทหารเป็นคนแถลงคะ
ฝ่าย ทางกองทัพนะครับ
กองทัพ
แล้วก็ทาง สมช ก็น่าจะมีการดำเนินการ ตามที่ ได้ ระบุไว้ใน Joint Statement ถ้อยแถลง ในเอกสารนะ
ค่ะดูเหมือนทางกัมพูชาพยายามให้ไทยเนี่ยไปร่วมประชุม เจ บี ซี ตรงนี้ค่ะโดยข้ามไปที่ฝั่งกัมพูชา
ก็
ในต้นเดือนมกรา
เราก็ประเมินสถานการณ์ต่างๆทุกอย่างต้องเกิดจากความจริงใจก่อนความจริงใจและความตั้งใจที่ ที่จะทำให้สถานการณ์ให้สันติภาพมันเกิดขึ้นใน ภูมิภาคนี้ถ้าถ้าเป็นไปเช่นนั้น อะไรที่เป็นเหตุเป็นผลนะครับประเทศไทยเราก็ พร้อมที่จะหารือแล้วก็หาทางออกด้วยกันอยู่แล้ว
รายงานเชิงลึกมาว่าการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดเมื่อวานมันจะเชื่อมโยงนักการเมืองคนอื่นๆในมีไหม
ผมว่าอย่าไปกังวลว่ามันจะเชื่อมโยงใครเชื่อมโยงนักการเมืองเชื่อมโยงข้าราชการ เชื่อมโยงพ่อค้านักธุรกิจ นักเลงที่ไหนก็แล้วแต่ ตอนนี้ผมกับทางท่านผบตรนะครับท่านเลขาปปงเลขาปปส เราใช้ หลักที่ผมได้มอบไว้ให้ท่านเพื่อที่ทุกฝ่ายจะได้ ทำงานด้วยความสบายใจแล้วก็เต็มที่ก็คือ ผิดชื่อถือพฤติกรรมไง ไม่รู้หรอก ใครเป็นใครเราก็ดูตามสำนวนดูตามพฤติกรรมดูตาม เส้นเงินหลักฐานทางการเงินหลักฐานในการกระทำความผิด พอ ผิดปุ๊บเปิดมาโดนใครก็ จัดเต็มแค่นั้นเองนะครับ
ตอนนี้ในทางการเมืองมันก็เหมือนว่าทุกพรรคแต่ก็ไม่มีเรื่องเชื่อมเชื่อมโยงลักษณะนี้กันหมดมันก็มา มาขิงกันไม่ได้แล้วป่ะ
ผมผมคนสมัยใหม่ขิงแปลว่าอะไร
ก็อวดโอ้
ผมว่าเราทางที่ดีที่สุดแต่ทุกพรรคการเมืองอ่ะ ก็ทำเหมือนพรรคภูมิใจไทยอ่ะ ทำงานของตัวเองไม่ต้องไปว่าไม่ต้องไป ขิง
เนี่ยขิง
นะ
อันเนี้ยขิงอันนี้เข้าข่ายขิงละ
ใครนะครับเอ่อ นะครับ ไม่ไม่ไม่ไปโดยเฉพาะยิ่งไม่ไป เอ่ออะไรอะด้อยค่าไม่ไปใช้วาทกรรม ในการ ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเกิดความ เสียหายถ้ามันเป็นเช่นนี้เอาเหตุเอาผลก็ว่ากัน นะครับการเลือกตั้งมันก็จะจะเป็นไปด้วยความ เอ่อ ความเขาเรียก competitive เข้มแข็ง นะครับความ เอ่ออะไรอะแฟร์ๆนะ
อันนี้อัน
โซเชียลก็ออกมาพูดเรื่องของ
ไม่มีชกใต้เข็มขัด
ครับโซเชียลออกมาพูดเรื่องโซไอ
อืม
พรรคส้มสโลแกนที่บอกว่าเลือกส้มไม่มีเทาตรงนี้เนี่ย
ไม่ไม่เทา
ตอนนี้กลายเป็นดำไปแล้ว
อ่า จะมาขิงกับผมอะไรไม่เอา แล้วแต่โซเชียลตัดสินใจ
อืม
นะครับ
อืม
โอเคนะ
อย่างปีหน้าปีม้านี่คุณอนุทินจะขี่ม้าขาวมา เป็นนายกอีกสมัย
อยู่ที่พี่น้องประชาชน
สำหรับการช่วยเหลือของจีนนะคะที่ว่าจะให้ ยี่สิบ ล้านล้านหยวนนะคะ ตอนนี้มีการพูดคุยยังไงบ้างคะ
เป็นเป็น เป็นข้อเสนอที่ พูดขึ้นมาใน การประชุม ระหว่างสามประเทศนะครับ ที่มีรัฐมนตรีต่างประเทศไทยต่างประเทศกัมพูชา
ที่จังหวัด
แล้วก็ต่างประเทศจีนนะครับ ในรายละเอียด เรายังไม่ได้ ลงไปลึกในรายละเอียดนะครับ แล้วก็ต้องมา หารือกันก่อน ท่านเสียศักดิ์ก็เพิ่งกลับมาเมื่อคืน
ท่านนายกกลับมาการเมือง
หมาย ก็
บรรยากาศในการหาเสียงค่ะ
ก็ เหลือแค่ สี่สิบเอ้ยสามสิบแปดวันเองนะเหลือแค่สามสิบแปดวันเองก็ ก็ขอให้ทุกฝ่ายได้หาเสียง เน้นในเรื่องของนโยบายแล้วก็สิ่งที่มันสิ่งที่พี่น้องประชาชนควรได้รับรู้รับทราบ แล้วก็เอ่อเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพวกเขา นะครับ
พรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะเปิดตลาดในเปิดพื้นที่ในกรุงเทพท่านนายกมีโอกาสที่จะขึ้นเวทีใหญ่ปราศัยในกรุงเทพไหมคะ
เรา ไม่ได้เน้นในเรื่องว่าโอ้จะต้องมีการจัดปราศัยใหญ่เพราะว่า ผู้สมัครทุกคนใน ส่วนของพรรคภูมิใจไทยเขาก็ มีความคุ้นเคย ในพื้นที่ของเขาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ มันก็มีการ กำหนด ตารางเวลามาว่า ใครจะให้ไปไหนบางทีนะถ้า หัวหน้าพรรคว่างไปแล้วก็ไป นะครับถ้าไม่ไม่ว่างตอนนี้พรรค พรรคเราพรรคภูมิใจไทยผมก็ก็มี ผู้ที่สามารถไป ดำเนินการ นะครับในในการช่วยหาเสียงกับบรรดาสมาชิกนะครับเป็นที่เรียบร้อย
บรรยากาศเหมือนท่านนายกชิวๆเหมือนมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากในการที่จะได้กลับมาคราวหน้า
อืมพูดอย่างนี้นะ ทำทำทุกวันให้มันดีที่สุด
บ่ายยกเลิกสระแก้วแล้วนายก